ความบังเอิญมีอยู่จริงครับมีหนุ่มคนนึงเนี่ยเดินอยู่ที่วัดดีๆมีรถอยู่สามคันปรากฏว่าทะเบียนรถเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆสามคันซ้อนฮะ ไม่คิดจะพูดอะไรเลยใช่ไหม ให้ดูด้วยตา
อึ้งอยู่
ให้ดูด้วยตาคือที่สุดแห่งความบังเอิญเดินอยู่ในวัดดีๆเฮ้ยทำไมคันนี้มันหมายเลขมันคุ้นตาเหมือนเราเราแบบคาตายังไงอยู่เอ้าคันนี้ก็คุ้นตาหมายเลขเดียวกันฮะสามคันทะเบียนเดียวกันเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวอักษรได้คนละตัวอักษรจังหวัดเดียวกันคันแรก Honda Jazz หมายเลขทะเบียนกไก่คควายหนึ่งแปดสองหกเชียงใหม่คันที่สอง Mazda งองูบอใบไม้หนึ่งแปดสองหกก็เชียงใหม่เหมือนกันคันที่สามก็
ฮะ
Mazda ขอไข่คอควายหนึ่งแปดสองหกก็เชียงใหม่
เออ
ใครจะคาดคิดว่าความบังเอิญมันไม่ควรจะมีอยู่จริงแต่
ไม่ได้เป็นญาติใช่ไหมครับ?
ไม่ได้คือตามรายงานไม่ได้บอกว่าตกลงแล้วสามคันนี้เขาเป็นพี่น้องญาติมิตรกันหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยคนที่อยู่ในในเน็ตเนี่ยพวกก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะเหมือนเป็นความบังเอิญจริงๆมาที่วัดวัดนี้ในห้วงเวลาเดียวกันทะเบียนเดียวกันเลยคราวนี้เนี่ยชาวเน็ตก็เลยบอกว่าไม่ฮานอยก็ต้องเวียงจันทร์แหละ
อ๋อ ครับ <chuckles>
หรือไม่ก็ต้องรัฐบาลใดเออ
รัฐบาลไทย ได้ไหม
เป็นไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อา
อธิบายอีกทีหมายเลขทะเบียนหนึ่งแปดสองหกทะเบียนจังหวัดเดียวกันคือจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
เชียงใหม่ อา
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีรอบนี้เด็ดเด็ดขนาดไหนเจ้าจ๋อชื่อว่าเจ้าละมุดเจ้าละมุดแจกเลขเด็ดชมด้วยตาท่าน
สมมติเนี่ยเขาพี่ๆเขาอุตส่าห์ให้เนี่ย เออมาเอาไหนเอาไหนเอาไหนอีกไหนอีกเอาไหนอีก
เดี๋ยว ปิดต้องปิดประตูฝั่งนั้นไหมให้ให้นางอยู่
ฮะเอาไหนอีก เดี๋ยวมันตกใจถ้าปิดอ่ะ เอาไหนอีกสมมติเอาไหนอีกเอาไหนอีกอ๋อ
ศูนย์สามนะคะศูนย์สาม
อันนี้เหรอ เอาไหนอีกสมมติเอาไหนอีกฮะเอาอันใกล้ก่อนดีกว่า สมมติเอาไหนอีกเอาไหนอีก
โอ้ยศูนย์สามสี่แปด
อ้าว ศูนย์สามสี่แปดจ้า
<chuckles>
ศูนย์สามสี่แปดจ้า
เออ
แล้วเจ้าละมุดก็เนื่องกินเฉยเลยเจ้าละมุดคงคิดในใจนี่กูศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เลยเหรอวะ
<laughs>
ก็มึงเอาผลไม้วางก็เข้ามากินไง
เออ
ก็ไม่รู้แหละชาวบ้านมนุษย์อ่ะมนุษย์เขามีความเชื่อแบบนี้เห็นไหมมีนกอ้งนกเอี้ยงยังจิกล่องจิกเลข
อา ครับ
รอบนี้เจ้าละมุดเนี่ยเป็นลิงอยู่แถวแถวเขาวังเขาวังคือจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ อ่า
และเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่การชนกคลินิกเวชกรรมมันคงมาบ่อยอะไอ้ละมุดเนี่ย
ครับ
ไม่มุดต้องเข้าใจนุชนะ
ทำไมฮะ
ว่านุชเนี่ยต้องการอยากได้ตัวเลข
ใช่สิ และช่วงนี้ของขาดด้วยและ
<laughs>
แต่ละมุดอะหิวนะ
อ่าแต่พอมาถึงตอนแรกเดี๋ยวเราก็คิดว่าสัญชาตญาณคงจะหยิบอะไรใกล้มือเฮ้ยไม่จริงเห็นไหมด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของละมุดมันเอื้อมไปหยิบตัวที่อยู่ขวาสุดซ้ายสุดของมันอะ
<chuckles> สี่แปด
หยิบไปเรียบร้อยดังนั้นตัวเลขเนี่ยมีการแกว่งแกว่งเวียงเวียงเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่มนุษย์นัดหมายเลยมันหยิบด้วยดวงชะตาของมันเองนะฮะรอบนี้ ศู ศูนย์สามสี่แปด เจ้าละมุดให้เลขเด็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ